วันนี้การไหว้ที่ถูกต้องหาได้ ยากแล้ว จะขอร้องให้เธอประนมมือก็ไม่มีวี่แวว แค่ขอให้เธอประนมมือเอานิ้วชี้เจอรถวางคิ้วเธอบอกว่าทำไม่ไหวทำไม่ไหวทำไม่ไหวเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเรื่องง่ายได้จะบอกเธอในวันนี้ประนมมือก้มหัวลงปลายนิ้วจะรดวางคิ้วสองข้าง เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มที่มุมปากอุ้ยน่ารักมากดูสิขนาดซุปตาเกาหลียังไหวเลยถ้าหากการไหว้เธอไม่จำงั้นซ้ำด้วยการออกเสียงไทย มันสำคัญไม่แพ้การไหว้ ขอเหอะ ออกเสียงไทยถ้าเธอลังเลแบบนี้มาฟังท่อนนี้ดีๆรอเรือลอลิงลอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงลอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายคิดถูกแล้วเนาะเธอที่หันมาสนใจเรื่องการไหว้และคำไทยคิดถูกแล้ว ประนมมือก้มหัวลงปลายนิ้วจะรดวางคิ้วสองข้าง เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มที่มุมปากอุ้ยน่ารักมากดูสิขนาดซุปตาเกาหลียังไหวเลยถ้าหากการไหว้เธอไม่ จำ งั้นซ้ำด้วยการออกเสียงไทย มันสำคัญไม่แพ้การไหว้ ขอเหอ ออกเสียงไทยถ้าเธอลังเลแบบนี้มาฟังท่อนนี้อีกทีรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือคำไทยมีติดตัวไว้ ไม่ตาย และตอนนี้ครับผมก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับผมแค่เพียงถ่ายรูปการไหว้ที่ถูกต้องครับผมใครที่ไหว้ที่ถูกต้องและ create ที่สุดโพสต์เข้ามาที่แฟนเพจ Bie The Ska ครับพร้อมติดแฮชแท็กเท่อย่างไทยและแฮชแท็กเอกลักษณ์ไทยธนชาติครับสำหรับใครที่ create ที่สุดแล้วก็ไหว้สวยที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มแบบไหนก็ได้ครับผมผู้โชคดีทั้งหมดสิบรางวัลนะครับผมรางวัลที่หนึ่งถึงสามเอาไปรางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับและรางวัลที่เหลือรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมหมดเขตการร่วมกิจกรรมวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับผมอย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับถึงไม่หล่อเท่าเกาหลีแต่สิ่งที่มีคือความเป็นไทยมาร่วมกันใช้ภาษาและมารยาทไทยให้ถูกต้องกันนะครับแค่นี้ก็เท่อย่างไทยกันแล้วใช่ไหมพวกเราเย้
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย
ประนมมือ ลอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือคำใช้ มีติดตัวไว้ ไม่ตาย
เอาน้ำผึ้งมะนาวไหมยอดรักเขาจะกินผัดกะเพรากบก่อน
เพราะว่าคนที่ทำได้
เราเหลือเราเหลือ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 